วัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับ Rebel 300 วิ่งแค่1,000โลคุณผู้ชม คันนี้เก่าเก็บของจริงเลยนะ สวยมากใสมากนะครับ แล้วที่สำคัญเลยคันนี้นะฮะ ราคาเป็นกันเองสุดๆเลยนะครับ ถูกกว่า PCX ไปแล้วนะครับตอนนี้นะคุณผู้ชมนะ ใครที่หา Rebel เท่ๆ ขี่ช่วงปีใหม่นะครับ รับอากาศดีๆนะครับผมต้องไม่พลาดคันนี้เลยรถแค่1,000โลเท่านั้นเองนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันดีกว่า แต่ก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่อยากจะขายรถได้ราคาสูงๆนะครับผมสแกน QR code บนหน้าจอนี้มาได้เลย หรือ add ไลน์ง่ายๆนะครับ @w635 @ 1ตัว W 1ตัว 635 แค่นี้เลยนะครับผมเรารับซื้อถึงที่นะ ให้ราคาสูงที่สุด อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike เราให้ราคาสูงจริงและโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น คุณไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้นนะครับผมโอนเลยนะครับผมไปชมกันนี้กันเลยดีกว่า Ready Go สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่ตัวนี้เนี่ยเป็น Rebel 300 ค่อนข้างจะเป็นรถที่ใหม่มากๆนะครับ เรียกว่าเก่าเก็บเลยดีกว่า คุณดูถังน้ำมันนี่ฮะ สวยเงาเป็นประกายแบบนี้ เนี่ยใหม่ไหมล่ะฮะ คันนี้เนี่ยสภาพ 90% up up บวกๆเลยนะครับอ่ะก็นี่ฮะ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ1,000โลนะ ใสใหม่ขนาดนี้ยางเยิงยังใหม่กิฟตุ่มยังอยู่เลยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ ใหม่มากๆนะครับ ภาษีปี6 67นะครับเขาต่อมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะดิสเบรกนี่คือใสเลยนะครับท่อไอเสียสวยเดิม เรียกว่าเดิมเกือบทั้งคัน ที่ไม่เดิมเนี่ยมีนิดเดียวเท่านั้นเองนั่นก็คือของแต่งเล็กน้อยครับนะมาดูกันนี่ฮะใส่ครอบไฟหน้าดุๆของเดียโบนี่หล่อมากนะฮะดูยางหน้าครับ เป็นตุ่มอยู่เลยไหมฮะ ใหม่มากครับผมล้างขัดเคลือบเรียบร้อยปุ๊บก็ดูหล่อทีเดียวนะครับอาจจะมีขี้กงขี้เกลือมี แบบว่าสนิมผิวๆเล็กๆน้อยๆให้เห็นบ้างนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยถามว่ามีผลกับการขับขี่ไหมไม่มีผลนะคุณผู้ชมนะมองเห็นหรือเปล่าอาจจะมองไม่เห็นด้วยมันเล็กเท่าแบบ หัวปากกาอะไรอย่างเงี้ยนะครับนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับผม แต่เวลามีรอยเราก็บอกมีรอยนะครับผมเป็นธรรมดาครับเนี่ยมีริ้วรอยจากการใส่ของแบบที่จับมือถืออะไรพวกนี้นะครับมีบ้างประปรายกันไปนะคันนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันวิ่ง 1,900 โลนะครับใหม่จัดเลยคุณมาดูแผงคอดิฮะ เนี่ย ใสไหมล่ะฮะ กริปไหมล่ะครับ เนี่ย สภาพสวยใช้ได้เลยนะครับมาเดี๋ยวมาสตาร์ทกันดีกว่าว่าเป็นไงกันบ้างนะครับให้ดูเครื่องกันก่อนนี่จับถ้อยเสียให้ดูนะฮะปุ๊บ มาสตาร์ท นี่ครับทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยเห็นไหมฮะ ผมกดแค่ปุ่มนี้ปุ๊บคือจบเลยนะครับมาดูระบบไฟกันดีกว่านะครับผมไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำสามารถกด trigger แบบนี้ได้ เนี่ยกดลงไป1ระดับได้เลยนะครับหรือจะกดสูงต่ำสูงต่ำแบบนี้ก็ได้นะฮะไฟเลี้ยวเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นไฟหรี่นะครับผมแต่ถ้าเกิดเปิดไฟเลี้ยวเมื่อไหร่นี่เป็นแบบนี้ ปุ๊บนี่เป็นแบบนี้นะครับทั้งหน้าทั้งหลังแต่ไฟล้อหลังไฟหลังเนี่ยนะครับมันจะไม่ใช่ไฟหรี่ครับคุณผู้ชมนะมันจะเป็นไฟแบบ ธรรมดานะครับไม่ติดนะฮะในเวลาที่อยู่เฉยๆเนี่ยจะไม่ติดนะครับนี่ไฟท้ายติดไฟเบรกครบผมเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะนี่ปุ๊บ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 เรียกว่าครบถ้วนเลยดีกว่านะครับอ่ะนี่ฮะไฟพาร์ที่เมื่อกี้เรากดให้ดูกัน นี่อยู่ตรงนี้นะครับหน้าปัดหน้าจอก็จะติดแบบนี้นะครับผม โอเคนะฮะขออนุญาตดับเครื่องอ้อก่อนอื่นกดไฟ hazard ไฟผ่าหมากให้ดูก่อน นี่ สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับนะ ถังน้ำมันสวยๆใสๆตรวจเช็ค 20 จุดมาให้เรียบร้อยจากทาง Wolfper Bike นะครับพร้อมใช้งานกันไปเลยทีเดียว ปุ๊บปิดสวิตช์ off run นะครับผมตัดการทำงานปั๊บดับกุญแจนะฮะตัวนี้เป็นรถปี 2017 นะครับผมเก่าเก็บจอดคลุมผ้าสภาพรถเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าใสมากนะครับไม่ว่าจะเป็นประกงประเก็นนี่ก็เดิมหมดเลยนะครับอาจจะมีขี้เกลือขึ้นบ้างนะนี่เป็นธรรมดาของรถจอดคลุมผ้ารถจอดเก็บนะครับเป็นธรรมดานะฮะเกิดขึ้นได้แต่ดูเนี่ยฮะยางเยิงนะครับผมที่พักเท้าอะไรพวกนี้ยังสวยยังใสอยู่เลยคุณผู้ชมแล้วสีเนี่ยก็ยังสดแก้วอยู่เลยนะครับผมเงาเป็นประกายสวยงามมากๆนะฮะ นี่นะฮะตัวนี้เป็นหัวฉีดเรียบร้อยนะครับผมใช้บล็อกเครื่องเดียวกับ CBR 300 CB 300F อะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ body ใช้ body เดียวกับ Rebel 500 นะครับคือมิติตัวถัง มิติความยาวฐานล้อความกว้างอะไรพวกนี้เท่ากันหมดเลยแต่เปลี่ยนแค่หัวใจหลักคือเครื่องนั่นเองนะครับจาก300เป็น500แค่นั้นเลยใครที่ ชอบในรูปทรงของ Rebel 500 แต่ว่าไม่อยากให้มันกินน้ำมันมากนะไม่อยากสวิตแพงมากนัก Rebel 300 ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับอย่าลืมนะว่าอย่าง Rebel 500 นะฮะเขาเป็น2สูบนะครับเพราะฉะนั้นหัวเทียน2หัว หัวฉีด2หัวนะครับอะไรพวกนี้นะเวลาเราสวิตทีคูณ2ไปได้เลยนะครับโดยประมาณนะแต่ว่า Rebel ตัวนี้1สูบประหยัดน้ำมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ30โลลิตรเนี่ยมีให้เห็นได้ไม่ยากเย็นนักเลยนะครับผมโอเคนะก็แล้วแต่ข้อมือของคุณผู้ชมด้วยนะครับใครที่หา Rebel ไว้ใช้งานนะไม่ควรพลาดคันนี้รถที่ร้านจบไวมากๆบางที 10-20 นาทีไปเรียบร้อยแล้วทำยังไงให้ทันท่วงทีนะฮะไปดูเลยดีกว่าเดี๋ยวผมสอน add ไลน์กันเลยนะครับว่าจะ add ไลน์อะไรยังไงกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับส่วนของรถคันนี้นะฮะก็อย่างที่เรา test ไปนะครับเครื่องดีอะไรดีนะฮะมาว่ากันด้วยเรื่องประวัติรถคันนี้กันบ้างนะครับนี่เห็นทะเบียนไหมครับเห็นก็รู้เลยนะฮะว่ารถเนี่ย ถูกเอาใจใส่และดูแลเป็นอย่างดีนะครับตัวนี้ทะเบียนสวยซะด้วย4545นะครับผมถึงแม้จะเป็นทะเบียนระยองก็ตามเจ้าของเดิมนะครับอยู่ระยองตอนนี้เราไปรับรถมาจากที่จังหวัดระยองกันนะครับก็ต้องบอกว่าในสภาพแบบนี้หาในท้องตลาดมือสองเนี่ย1 ใน 100แล้วนะหาสภาพแบบนี้ยากแล้วนะครับค่อนข้างสวยทีเดียวผมตรวจเช็ค20 จุดระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยการเอามาของผมเนี่ยนะครับเอามาเสร็จเนี่ยนะฮะคันนี้มีล้างถังน้ำมันให้ด้วยเพราะว่ารถมันจอดนานนะครับอย่างที่บอกไปว่าตรวจเช็ค20 จุดจากทาง Wolfper Bike เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลยแม้แต่คันเดียวนะครับเพราะอะไร รถจอดนานเราก็จะมีวิธีเช็คแบบหนึ่งรถที่มาใหม่ๆเลยนะครับรถวิ่งน้อยก็เช็คแบบหนึ่งรถที่วิ่งเยอะมีสิ่งที่ต้องเสื่อมที่ต้องเช็คก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งพูดรวมๆคือ 20 จุด แต่ 20 จุดนี้อาจจะไม่ตรงกันนะครับแต่ละคันไม่ตรงกันนะอ่ะแต่ก็เรียกว่าเราตรวจเช็คให้อย่างดีนะครับผมอย่างคันนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าใครที่หา Rebel ราคาแบบย่อมเยาเบาๆนะครับผม บอกเลยคันนี้ตอบโจทย์ แล้วตัวนี้มันต่างจากตัวแรกยังไอตัวล่าสุดยังไงบ้างนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ มีอยู่ 2 จุดใหญ่ๆนะครับนั่นคือหน้าจอของตัวใหม่เนี่ยเขาจะเต็มตามากกว่านี้นะครับผม จะเป็นแบบครึ่งวงกลมอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ไฟหน้าของเขานะครับกับไฟท้ายเนี่ยไฟเลี้ยวด้วยจะเป็น LED ทั้งหมด แต่ว่าตัวนี้จะเป็นฮาโลเจนจะเป็นหลอดไส้ธรรมดา ข้อดีของหลอดไส้ธรรมดาฮาโลเจนนั่นคือ ไม่ว่าคุณจะไปต่างจังหวัดที่ไหนนะครับ เกิดไฟเสียหรือไฟขาด คุณสามารถซื้อเปลี่ยนได้ในราคาที่มันไม่แพงนะครับ หลอดไส้พวกหลอดไฟเลี้ยวเนี่ยหลัก 10 บาทเท่านั้น ส่วนหลอดฮาโลเจนสว่างเพียงพอนะครับในการใช้งานและหลอดหนึ่ง200-300 เท่านั้นนะครับ แต่ LED ก็ต้องบอกว่ามันคือเทคโนโลยีที่ใหม่กว่านะ ความคมชัดความสว่าง cut off มันก็จะดีกว่า แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้มาปีหนึ่งคุณอาจจะใช้นิดเดียวไม่ได้เปลี่ยนบ่อยๆนะครับ บอกได้เลยตัวนี้แค่นี้คุณก็happy แล้วกับประหยัดเงินไปได้เป็นหมื่นๆนะครับ เทียบมือ 2 กับมือ 2 นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องราคากันเลยดีกว่า ตัวนี้ผมขออนุญาตเปิดราคาแค่เพียง 69,900 บาท รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตก ส่งได้ทั้งนั้น อยู่จังหวัดอะไรก็ส่งได้อยู่ขอแค่คุณโทรมานะครับผมอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันได้เลย อย่างโคราชชลบุรีผมคิดค่าส่งอยู่แค่ 500 บาทเท่านั้นเอง 500 บาทของผมเนี่ยคือส่งถึงหน้าบ้านนะครับมีทีมงานไปส่งดูแลถึงหน้าบ้าน ไม่ได้ส่งแบบว่า เอกชนที่จะต้องไปรับตามจุดต่างๆนะครับ อันนี้เราไม่เจาะจงว่าเป็นเจ้าไหนนะฮะแบบต้องไปรับตามจุดต่างๆนะครับ ลูกค้าต้องเสียเวลาเดินทางไปอีก อันนี้ไปกดกริ่งที่หน้าบ้านเลยนะครับ เอารถมาส่งครับผมนี่เราบริการเรียกว่าดุจเทพเจ้านะฮะอะไรประมาณนั้นนะครับผมอ่ะโอเคนะฮะราคา 69,900 บาทรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงนะฮะบริการที่ 2 ตรวจเช็ค 20 จุด ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่ เท่านั้นไม่พอเราถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีตั้งโซ่หยอดโซ่ให้ด้วยนะครับ แกะห่อพอมาใช้งานได้เลย และบริการสุดท้ายบริการที่ 3 เรารับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike เองอีก 1 เดือนแบบไม่จำกัดระยะทาง จะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับผมนี่ แล้วคุณดูนี่ฮะ Rebel 300 สวยๆ สดๆ ดุๆแบบนี้นะครับผมในราคาแค่ 69,900 อ่ะคุณผู้ชม PCX สมัยนี้นะยัง 70,000 กว่า 80,000 กว่าไปแล้วเลยนะครับ แต่คุณได้ Rebel วิ่งพันโลนะฮะสภาพสดๆ ใหม่ๆ แบบนี้ในราคาแค่ 699 รวมส่งแล้วด้วยกรุงเทพปริมณฑลนะ โคตรจะคุ้มนะครับผมในตลาดมือสองผมว่าหายากแล้วนะ สภาพแบบนี้สวยๆ แบบนี้ แล้วราคานี้ด้วยประเด็นนะครับ ในสภาพแบบนี้ผมว่าไม่มีทางหาราคาแบบนี้ได้แน่นอนนะครับ โอเคนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ 3 ช่องทาง เบอร์โทรศัพท์ผมเนี่ยเร็วที่สุดบอกเลยว่า ถ้าจะซื้อรถนะครับโทรดีกว่านะเพราะว่ามัวแต่ไลน์เนี่ยบางทีเฉือนกับคนโทรไปแค่นิดเดียวมันน่าเสียดายนะครับแล้วก็จะแบบมีอีกไหมอะไรเงี้ยมันก็จะลำบากใจนะฮะอ่ะมีแล้วโอกาสอยู่ในมือคุณแล้วตัดสินใจให้เร็วให้ไวแล้วโทรมาได้เลยที่ 064 6363 635 064 6363 635 ID Line ผม @w635 นะครับใครอยากจะขายรถใครอยากจะทักดูขอดูรูปเพิ่มเติมนะครับทักไลน์มาได้เลย รถที่ร้านจบไวจริงบางที 10-20 นาทีมันไปแล้วนะฮะอ่ะก็ฝากสนับสนุนกันด้วยใครที่ชอบรถราคาไม่แพงนะครับแล้วก็เน้นคุณภาพเป็นหลักนะฮะก็ฝากแชร์กันคนละ1แชร์เท่านั้นเองนะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากๆกราบขอบพระคุณไว้ตรงนี้เลยล่วงหน้านะครับสำหรับใครที่แชร์ให้ขอให้เจริญเจริญในปีใหม่นี้นะครับโอเคนะครับผมก็อ่ะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้3ช่องทางแล้ว Facebook Fanpage ไปติดตามไว้ด้วยเลยนะเพราะว่าใน Facebook เนี่ยใครติดตาม Facebook ก็ได้เปรียบนะครับ Facebook ผมจะลงรูปก่อนว่ารถคันไหนเนี่ยกำลังจะเข้ามาบ้างถูกตาต้องใจทักไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมไว้ได้เลยนะครับแล้วก็เตรียมตัวแค่นั้นเองนะครับผมทักมาคุยกันได้นะใครจะขายรถก็บอกไว้เลยนะครับว่าให้สูงที่สุดและรับรถถึงที่อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับสวัสดีครับ